สวัสดีค่ะ วันนี้เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เดี๋ยวจะพา ไปดูต้นไม้ที่ป้าปุงนะคะ พี่สาวคนที่สองนะคะ ว่าจะมอบให้ น้องชายนะคะ คือน้าเล็กค่ะ คนช่องจอมอยากได้บ้านไม้ก็เลย มีไม้อยู่ในในนาค่ะ ที่สวนที่ที่นาก็ว่าจะ ยกให้น้องชายมาดูกันค่ะว่าต้นไม้ที่จะยกให้น้องชายเป็นต้นไม้ขนาดไหนอย่างไรตามมาดูเลยค่ะ
ช่องจิตในสารพี ท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
นี่ค่ะ ถ้ามองไกลๆนะคะนี่นะคะ ต้น ต้นตราดหรือต้นสะแบงค่ะ สี่ต้นนะคะเนี่ย นะคะสี่ต้นที่อยู่รวมกันอยู่ค่ะ เดี๋ยวไปดูกันใกล้ๆนะคะ ค่ะ มาดูใกล้ๆกันค่ะ ถ้าดูความสูงนะคะ ต้น นี้ค่ะ ต้นแรกเลยนะคะ ก็ ความสูงที่สามารถจะตัดได้ก็ประมาณหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ประมาณหกเมตรค่ะ หกเมตรก็สิบสองศอกนะคะ นี่นะคะ ต้นใหญ่พอสมควรแล้วค่ะ ต้นที่สองค่ะ ต้น อ่า นั่นค่ะ ต้นที่สองนะคะ ความสูง โอ้โห สิบกว่าเมตรเลยค่ะ แต่ก็ อ่า สามารถ ทำไม้กระดานหรือทำเครื่องได้นะคะ เพราะป้าปุ๋งนี่ต้องการเอาออกจากพื้นที่ ที่ตรงนี้ค่ะ ก็ เลยอยากจะยกให้น้องชายนะคะ ไปดูกันใกล้ๆอีกนิดนึงค่ะ ค่ะ มาดูใกล้ๆต้นนี้นะคะ ตรงเลยล่ะค่ะนี่ โอ้ปลายค่ะ กิ่งเยอะแยะเลยนะ ก็ลำต้นตรงนะคะ ถ้าตัดก็เหมาะกับการที่จะทำเครื่องนะคะ เครื่องของบ้านก็คือตัวคานตัวตรงนะคะ นี่เพราะว่าตรงแนวเลย ก็ความ ความใหญ่นะคะ ก็โอบ หนึ่งคน โอบกับเหลืออีกประมาณสักอ่าสองคืบนะคะ โอบกับอีกสองคืบอ่ามาดูต้นนี้ค่ะ นี่ต้นนี้ตรงสูงเลยค่ะเนี่ย สูงประมาณ ยี่สิบกว่าเมตรเลยค่ะเนี่ย นี่ ลำต้นก็พอๆกันค่ะ โอบกว่าๆนะคะสี่ต้นเลยค่ะนี่นะคะ ทั้งสี่ต้นเลย นี่ต้นนี้ก็ประมาณเท่ากันค่ะประมาณ อ่าส่วนที่ได้ประมาณ เจ็ดแปด เมตรนะคะ นู่น ต้นพอๆกันเลย นะ ค่ะนี่ก็คือเป็นต้นไม้ที่พี่สาวอยากมอบให้น้าเล็กนะคะ เห็นว่าอยากสร้างบ้านไม้นะคะ แล้วก็พี่สาวก็ต้องการที่จะเอาไม้ออกจาก พื้นที่ตรงนี้ด้วยนะเพราะว่าชอบปลูกนู่นนี่นั่นนะคะ เวลาไม้ใหญ่ก็เวลาลมมานะคะถ้าเกิดว่าเรา สร้างบ้านนะคะลมมานะคะก็มีผลต่อการหักโค่นเป็นอันตรายนะคะ ก็เป็นพื้นที่สูงนะคะของป้าปรุงที่ไว้สร้างบ้านนะคะ ไว้ปลูกเรือนนะคะ ก็ไม่อยากเอาต้นไม้ สีต้นนี้ไว้นะคะ สวยงามมากค่ะ หนึ่งคนอบแล้วก็ลำต้นสวยมากเลยค่ะเป็นไม้สะแบงหรือไม้ตราดเป็นไม้เนื้อแข็งนะคะ สามารถเอามาทำเป็นบ้านนะคะได้ ได้แข็งแรงเลยล่ะค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ เพื่อนน้าเล็กโดยเฉพาะนะคะอยากเห็นต้นไม้ที่พี่สาวยกให้นะคะก็เลย มาถ่าย คลิปให้ดูค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ก่อนค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ